ในเดือนกันยายนนี้นะครับพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดวงดาวนะครับค่อนข้างจะย้ายหลายราศีอยู่นะครับเริ่มต้นที่ในวันที่สามของกันยายนนะครับดวงแรกคือพระเกศโยกย้ายราศีต่อมานะครับวันที่หกนะครับก็คือดาวอังคารโยกย้ายราศี แล้วก็วันที่แปดคือดาวพระศุกร์โยกย้ายราศีอันนี้สามดวงแล้วนะครับต่อมาวันที่สิบห้ากันยาเนี่ยดาวพระพุธเริ่มเดินโคจรวิปริตถอยหลังหรือพักต่อมานะครับ ดวงที่ห้าคือวันที่สิบเจ็ดกันยายนดาวพระอาทิตย์โคจรย้ายราศีและสุดท้ายเลยวันที่ยี่สิบแปดกันยายนคือดาวดวงที่หกนะครับก็คือดาวพระพฤหัสบดีโคจร ย้ายราศีนะครับ ซึ่ง การโยกย้ายราศี ห้าถึงหก ดวงนี้นะครับย่อมส่งผลปรากฏการณ์ต่อสิบสองราศีในเดือนกันยายนอย่างแน่นอนนะครับส่วนดีร้ายอย่างไรรับชมกันข้างในคลิปต่อไปนี้เลยครับสำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีสิงห์ของเดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นั้นนะครับเดือนนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งที่ยังคงดีกับดวงชะตาของท่านเป็นอย่างมากนะครับเนื่องจากดาวพระศุกร์เป็นดาวแห่งการงานโคจรเป็นสามแก่ดวงชะตามันได้ปฐมเกณฑ์และเป็นเกษตรเข้าไปอีกผมว่าเรื่องของการงานของคุณนั้นมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมีโอกาสจะได้ชื่อเสียงหรือเป็นที่ยอมรับเลื่องลือนะครับหรืองานที่คุณทำนั้นยกตัวอย่างเช่นจัดงานอีเวนต์ organize ก็จะได้รับการชื่นชมรับผลงานอย่างดีหรือใครบอกช่วงนี้โควิดทำไม่ได้แน่นอนไม่ว่าจะเป็นการแต่งภาพนะครับการทำงานเพราะดาวราหูอยู่ในเรือนงานของคุณไม่ว่าจะเป็นการใช้โซเชียลการทำเทคโนโลยีติดต่อสื่อสารการ communication ผมว่ามีโอกาสจะทำให้คนได้รับการยอมรับมากขึ้นนะครับหรือเช่นทำเพจแฟนเพจทำ เว็บไซต์ก็ถือว่าตกแต่งหน้าตาได้สุดยอดและสวยงามถือว่าเป็นเป็นในจอทิศทางที่ดีของลัคนาราศี สิงห์นะครับหรือใครช่วงนี้จะทำฟรีแลนซ์ก็ยังได้ประการต่อมาเรื่องราวของการเงินการทองก็แน่นอนเป็นเป็นในจอทิศทางที่ดีอีกเพราะดาวพระพุธของคุณนั้นนะครับเป็นเกษตรและมหาอุดทั้งกระดุมพระและภพลาภะแปลว่าช่วงนี้เงินของคุณนั้นมีโอกาสจะได้มาเป็นก้อนใหญ่ก้อนโตหรือมีโอกาสที่จะเรียกนะครับการค้าการเจรจาของคุณสามารถทำเงินผลประโยชน์ได้กำไรอย่างงดงามไม่ว่าจะเป็นจากเดิมเคยจ้างคุณหนึ่งร้อยบาทรอบนี้เรียกไปหนึ่งร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบคนยังจ้างคุณเลยรวมไปถึงอย่างที่บอกไปพอตำแหน่งงานดีคนบอกโอ้โหทำงานเรียกสองร้อยแต่งคุณภาพออกมาอย่างกับห้าร้อยบาทอย่างกับ หนึ่งพัน บาทเขาเรียกว่าฝีมือคุ้มค่าเกินราคานั่นเองสำหรับลัคนาราศีสิงห์นะครับและที่สำคัญถ้าใครโสดอยู่แน่นอนช่วงนี้มีโอกาสจะได้เจอคู่นะครับไม่ว่าจะเป็นการลงทุนร่วมหุ้นหรือเจอคู่จากการทำงานมีปฏิสัมพันธ์ต่อกันเป็นเป็นในจอทิศทางที่ดีนะครับรวมไปถึงมีโอกาสจะได้เจอนะครับอาจจะเป็นคนต่างชาติต่างถิ่นต่างฐานมาร่วมกันก็ได้นะครับอันนี้ ก็เป็นจุดหนึ่งที่เป็นหลักเกณฑ์ให้คุณได้สังเกตไว้ยิ่งเป็นอายุมากกว่าหรือมีความรู้เป็นภูมิฐานมากกว่าเนี่ยยิ่งถือว่าเหมาะสมในดวงชะตาของคุณในช่วงเวลาของเดือนกันยายนนี้เลยก็ว่าได้แต่ก็มีบางจุดนะครับเรื่องของที่ดินหรืออสังหาใครก็ตามที่กำลังจะดูอยู่ ผมไม่แนะนำให้ลงทุนช่วงนี้นะครับอาจจะมี การนะครับถูกหลอกถูกลวง หรือการถูกแบ่งสรรปันส่วนกันเกิดขึ้นเข้ามาร่วมได้ ดังนั้นจุดนี้เป็นจุดที่ต้องระวังดวงชะตาของท่านในช่วงเวลาของกันยายนนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือบทสรุปของลัคนาราศีสิงห์ในช่วงเดือนนี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ